ละครฟื้นฟูศิลธรรมโลกเรื่องอดอดอดอ,อ,อ,อุไทยเกลีย่ยแสงไล่ฟ้าคลิกตัวตือนลืมตาแจ่มใสเห็นอของถุง วดชวนกันทักทายแสงสุริเท้าหนหน่อย รับสุขสว่างที่กลางใจคือพระพ่อผู้ยิ่งใหญ่พระผู้คลี่ประสบการณ์มากมายออกปูล่าทั้งเดินชีวิตสว่างสู่ชนทั้งหลายก้าวเดินก้าวไกลก้าวเคียงคู่ไปกับแสงแห่งตะวันลาลานันลาลา กับแแสงงห่ตะวันตอนนี้นะผลไม้หลังบ้านเราเนี่ยมันสุกเต็มต้นละไปพาเพื่อนๆมา เดี๋ยวพรุ่งนี้นะพ่อจะให้เพื่อนๆกับเราเนี่ยช่วยกันเก็บผลไม้กินกันนะเอาเฉพาะเพื่อนที่สนิทๆน,นะลูกครับพ่อตอนหาเพื่นดีไม่มีพ่อคนไหนสอนลูกให้ดื่มเหล้าไม่มีแม่คนไหนสอนลูกให้ด่าไม่มีพ่อแม่คนไหนสอนลูกให้เล่นการพานันทั้งๆท,ที่ไม่ได้สอนนี่แหละ ลูกบางคนโตขึ้นเหล่าก็ดืมดาก็เก่งถ้าถามว่านิสัยไม่ดีเหล่านี้ได้มาจากไหนตอบได้ทันทีว่ามาจากเพื่อนเฮ้ยไอ้จอยเก็บให้หมดทุกลูกนะเว้ยเออถ้ารู้แล้วจะเก็บให้หมดเลยพวกเองเรียบส่งลงมาแล้วกันแหมทำเป็นพูเดีจอยอาทิตย์ที่แล้วหนีเลียมไปขโมยมะม่วงที่บ้านป้าวิไล เพราะเองเก็บมะม,ม,ม่วงไม่หมดเขาเลยรู้เลยว่าพวกเราอ่ะไปขโมยมะม่วงเฮ้ยอย่าไปไหว้จ่อยมันเลยวันนั้นถ้ามัวแต่ไปเก็บมะม่วงบ้านป้าวิไลกันอยู่ข้าว่าเข,า,า,ขาเรียนไม่ทันบ่ายหน้าเลยว่ะทีหลังพวกเองอย่าพาข้าโดดเรียนวิชาภาษาไทยสิวะ่ะครูสลาวุธเขาเริ่มสงสัยแล้วนะเวย้ยเออพอรู้ถึงวิชาภาษาไทยข้ายังไม่ทำงานส่งครูสลาวุธเลยว่ะเออเขาก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกันว่ะไม่ต้องทำไปส่งแล้วครูสราวุธวคงจำไม่ได้หรอกเออจริงว่ะ นั่นนั่นไอฝักลุกนั้นเก็บมาเลยเก็บมาเลยเฮ้ยลูกนั้นเก็บไม่ได้นะเว้ยพ่อข้าเคยสอนไว้สีแบบนั้นอนะ่ะเก็บไม่ได้เราให้มันสุกรเถอะไหนไหนก็ปีนขึ้นมาแล้วก็เก็บไปก่อนเถอะรูกไหนกินไม่ได้ก็ค่อยไปเลือกทิ้งทีหลังสิเว้ยข้าว่าอยากเก็บก็อยากเก็บสิวะเองนี่มันง,ง,งกงจริงเลยว่ะอดแ,แล้วชวนพวกข้ามาเก็บผลไมา้กินทาไมวะยัล้งใจกกให้ข้ามาเลือกกินอีกไอเปี๊ยกเด็ดลงมาเลยเว้ยตกลงพวกเองจะอ,อะไรกันแน่วะ ข้าว่าอย่างที่ออดพูดมันก็ถูกแล้วนะเว้ยเออเออก็ได้ว่ะไอออดข้าวว่าเองไปดูพวกไอบัวช่วยแม่เองทํากับข้าวในครัวก่อนดีกว่าว่าเสร็จแล้วหรือยังข้าหิวแล้วอ่ะเออเออแล้วเ,เดี๋ยวข้าจะมาตาน,นะเว้ยไอนกไอออดมันไปแล้วเองเก็บมาให้หมดทั้งต้นเลยนะเว้ยเก็บได้ไงมันยังไม่สุกเลยเดี๋ยวออดมันก็ว้าวหรอกข้าบอกให้เก็บก็เก็บสิวะข้าไม่เก็บแล้วถ้าเองอยากจะเก็บเองก็มาเก็บเองแล้วกันข้าไปละ ไอออดรอด้วยเอาไงเปียกยังไงแกเก็บอยู่หรือเปล่าไอออดไม่อยู่เดี๋ยวข้าเก็บให้เออเก็บมาให้หมดทั้งต้นนั่นแหละไอจอยเอ็งรอรับให้ดีนะเว้ยไอจอยไอจอยเออาะไรไอจอยไอจอยพอ,อยฉันเหนื่อยว่ะแกทำต่อหน่อยแล้วกันนะได้สิขวัญแกไปพักเถอะ สุกแล้วจ้ะยกไปได้เลยค่อยๆนะมันร้อนมากอุ๊ยบัวขนมนั้นสุกแล้วเหรอขอกินหน่อยสิไม่ได้หรอกเผื่อแม่เขาจะแบ่งไว้ใส่บาตรหรือจะแบ่งไว้ขายงืองงกว่าระวังเถอะถ้าแม่เขาแบ่งไว้ใส่บาตรอะตายไปจะกลายเป็นกระสือไม่กลัวหรอก พวกเองทำอะไรกันวะเดี๋ยวข้าช่วยออดไปช่วยแม่โม้แป้งถนุนดีกว่าจะ้ะเดี๋ยวเนี้ยแม่ทำเองอเป็นยังไงบ้างบัวพลอยออดเนี่ยเวลาเขาอยู่โรงเรียนเน่ยเขาเป็นยังไงบ้างจะ๊ะอุ้ยออดอะเขาหัวโจกแม่อยู่ที่ห้องก็เสียงดังอืมแต่หนูว่าหนูไม่ชอบออดที่เขาพูดกับพวกหนูไม่ค่อยเพราะเลยค่ะแม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟ้องอะไรแม่กูวะ ไม่ได้ฟ้องพูดเรื่องจริงนั้นเลยออดมานี่สิลูกเมื่อกี้เนี่ยพูดว่ายังไงพูดอะไรแม่ก็ที่พูดเมื่อกี้เนี่ยพูดว่ายังไงอ้าเมื่อกี้เนี่ยพูดว่าอะไรเฮ้ยฟ้องอะไรแม่กลูวะครับไม่ได้นะลูกพูดกับเพื่อนอะ่ะก็ต้องพูดให้เพราะเๆโดยเฉพาะผู้หญิงอะ่ะ เราต้องให้เกียรติเขามากๆโอ๊ยไม่ต้องพูดพรอ,อะไรกับพวกมันหรอกสนิทกันมันน่ะเขาใช้กษัตริย์คนน่ะเขาใช้เขาหรือเธอผู้หญิงอ่ะเป็นเพศแม่เวลาพูดกับผู้หญิงน่ะพูดเพราะๆนะลูกครับน้องคอยน้องบัวพี่เมยรู้นะว่าขนมนั้นเสร็จหรือยังจ๊ะพี่นพนะหิวหิวพูดเพราะๆอย่างนี้ก็ต้องให้กินสิจ๊ะพี่นพกินได้ยังจ๊ะแม่จ้า เฮ้ยพวกเอ็งสามคนอะมานี่เลยเอ้ยเอจอยไอ้จอยเอ็งรีบเก็บหม้อใส่กระเป๋าเองก่อนแล้วเว้ยอะไรของมึงวะว่ามึงจะกินก็ยัดใส่กระเป๋าของมึงสิแกใส่กระเป๋าของไอซิวะเดี๋ยวข้าสองคนจะไปกินนี่ต้องสิวะไม่งั้นมึงโดนใเลยเฮ้ยมานี่เร็วๆ เยอน่ดิเองนามสกุลอะไรผมชื่อจอยนามสกุลบุญเฟืองครับบุญเฟื่องลูกไอ้มันใช่ไหมใช่ค่ะพ่อผมชื่อมันบุญเฟืองอืออืม,อมคือว่าไอศักกับไอเปียกมันใช้ให้ผมเก็บลูกดิบมันสองคนจะลองกินดูแต่ผมห้ามมันแล้วนะครับไม่ต้องออกมาละไว้นั่นแหละแล้วเองอะนามสกุลอะไรผมชื่อศักสืบพงครับ สืบพงลู่ไอบุญคงใช่ไหมใช่ครับรู้จักพ่อผมได้เหรอครับข้ารู้จักทุกคนแหละแล้วเองอเ่ะออ๋อผมชื่อเปียงนามสกุลสุขสว่างวงครับสุกสว่างวงลู่เอื่อเอือหรือเอ่ยเอื้อครับพ่อผมชื่อเอือ้ออืมเอื้อนกับข้าเนี่ยเป็นลูกศิษย์วัตรเดียวกันอาลเรพวกเองสามคนก็ได้มาม่วงกันไปแล้วกลับบ้านกับช่องกันได้ละครับ ไปฝากคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะจ๊ะเออพอยที่บ้านฉันก็มีคนอยู่เยอะกว่าบ,บ้านแกแต่ได้ขนมเท่ากันแกแบ่งของแกไหมฉันบ้างสิอ้าวเอาไปเฉยแบ่งของเราไปก็ได้นะไม่เป็นไรจ้ะบัวขอบใจนะขวัญเนี่ยประจายเลยไปไปกัน แม่สวัสดีค่ะพี่สูพี่น้อยสวัสดีค่ะออดมานี่สิออดนบบัวพลอยเนี่ยน่ารักนะลูกแล้วขวัญล่ะแม่เด็กคนนี้เหยียบที่ไก่ไม่ฝ่อแม่ว่านะทำอะไรก็หยิบโยงขวัญเนี่ยคบไม่ได้นะลูกแม่เห็นนะ หยิบจับอะไรก็ไม่ขออนุญ,ญาตเจ้าของก่อนแล้วถ้าทางน,นะจะทําจนเป็นนิสัยขวัญเนี่ยคบไม่ได้นะลูกเพราะถ้าเราครบเขาถึงเราจะไม่ใช่คนแบบนั้นแต่วันหนึ่งอะเราอาจจะติดนิสัยไม่ดีของเขามาก็ได้แล้วพอทําบ่อยๆจนเป็นนิสัยก็จะกลายเป็นสันดานคราวนี้แก้ไม่ได้นะลูกครับออดลุกขึ้น ไมหาไม่เรียวมาทำไมล่ะพ่อก็เอ็งโดดเรียนแล้วก็ไม่ส่งงานครูกระสือ่อรู้ได้ยังไงพี่น้อยกับพี่สุบอกเหรอเรื่องที่โรงเรียนน้องใครเขาจะไปรู้ด้วยละ่ะน้องไปเผยโม,มวไว้กับใครหรือเปล่าละ่ะพ่อเคยสั่งห้ามไว้ไม่ใช่เหรอว่าถ้าเอ็งโดดเรียนหรือไม่ส่งงานครูเนี่ยพ่อจะตีเอ็งห้าทีไปหาไม่เรียวมา รู้เรื่องได้ยังไงวะเนี่ยทั้งโดดเรียนแล้วไม่ส่งงานครูอะไรจะรู้เรื่องเราไปทั้งหมดเลยวะอันนี้แห้งไปและใหญ่ไปด้วยตีห้าครั้งมันต้องเหมือนห้ครั้งแน่ๆเลยวะ่ะโอ้อันนี้เล็กไป ตีไม่ถึง5ทีมันก็ต้องหักก่อนอย่างเงี้ยพ่อก็ต้องไล่ให้มาเก็บใหม่แน่เลยโออย่างเงี้ยจะไม่รู้จบแน่เฮ้ยอันนี้เลยวะสดกำลังดีตีครั้งที่หนึ่งเจ็บหน่อยแต่พอครั้งที่2องสมสมันก็ช้ำ สบายตูดเราสาธุขอให้ครั้งที่ห้ามันหักคามือพ่อทีเธอจะได้สบายเราตีห้าครั้งมันตีแค่ครั้งเดียวได้หม้ยแล้วเว้ยไม่ไป,ไปห้ามพ่อหน่อยหรอหนูสงสารน้องอะ่ะก็น้องเกเลยซะขนาดน,นี้ก็สมควรโดนตีแล้วนี่พี่สุทำผิดกฎระเบียบอะ่ะก็ต้องถูกลงโทษ ถ้ากดในบ้านเย็นหย่อนยานแล้วกดนอกบ้านละ่ะเดี๋ยวก็ได้ยกเว้นกันหมดพอดีพี่พ่อโดดเรียนแล้วไม่ส่งงานครูครับอฮพีพ่พอโดดเรียนแล้วไม่ส่งงานครูครับดังๆชัดๆพีพอ่อไม่ได้ตีให้ร้องไห้ไม่ได้ตีให้ร้องหไ,ไห,องห้ครับที่ตีเนี่ยก็อพอให้จำจะได้ไม่ต้องไปทำอีก ไม่ได้ตีให้ร้องไห้ตีให้จำไม่ได้ตีให้ร้องไห้ครับอ๋อ,อห้าครั้งแล้วครับพอ่อแล้วจะโดนเป็นสองเท่าถ้ายังโดดเรียนและไม่ทำงานส่งครูอีกครับดังดงครับพอ่อมาอ่อนมาเร็วมาเดี๋ยวแม่ทายาให้โอ้ยมาแเดี๋ยวจะได้ไปกินข้าวไปทายายให้น้องเร็วลูก นีออ่พ่อสั่งห้ามเมงคบไอเปี๊ยกไอสักไอจอยนะอ้าวทำไมละพ่อนี่มันเพื่อนสนิทผมทั้งนั้นเลยนะพ่อเมื่อวานพ่อยังสั่งให้ผมพาพวกมันมาเก็บผลไม้กินได้เลยนี่พ่อบอกไม่คบก็ไม่คบสิขนาดพ่อกับพ่อพวกมันยังเป็นเพื่อนกันได้เลยดีครับใช่ก็เพราะว่าข้าเองเนี่ยเคยเป็นเพื่อนของพ่อพวกมันถึงไม่ให้คบไงผมชื่อจอยนะสุกุมวุลเฟืองครับบุญเฟื่อง ลูกอ้มันใช่ไหมใช่ค่ะพ่อผมชื่อมันบุญเฟื่องไอศักกับไอเปียกมันใช้ให้ผมเก็บลูกดิบมันสองคนจะลองกินดูแต่ผมห้ามมันแล้วนะครับพ่อของไอจอยเนี่ยเป็นคนที่ปลิ้นปลอนไม่รักเพื่อนจริงทั้งฟ้องนายทั้งขายเพื่อนนั่นแหละพ่อมันส่วนตัวลูกมันนิสัยก็ไม่ต่างจากกันหรอกผมชื่อศักสืบพงครับสืบพงลูกไบุญคงใช่ไหมใช่ครับรู้จักพ่อผมด้เหรอครับเอาไงเปียก ยังไงแกเก็บอยู่รอเปล่าไอ้อ่อนไม่อยู่เดี๋ยวข้าเก็บให้เออเก็บมาให้หมดทั้งต้นนั่นแหละแล้วส่วนบุญคงพ่อไอศักดิ์เนี่ยเป็นคนประเภทที่ว่าเพื่อนชวนไปทําเลวทําชั่วอะไรก็ไปหมดแยกแยะความดีความชั่วไม่ออกแล้วส่วนไอเอื้อนพ่อไอเปียกเนี่ยผมชื่อเปียกนามสกุลสุกสว่างวงครับสุกสว่างวงลูกเอื้อนหรือเอ่ยเอื้อนครับพ่อผมชื่อเอื้อนไอ้อ่อนมันไปแล้ว เอ็งเก็บมาให้หมดทั้งต้นเลยนะเว้ยเอ็งรีบเก็บมาวางใส่กระเป๋าเองก่อนเป็นคนประเภทที่ว่าชอบเล่นการพานันมันเล่นกันทั้งบ้านเลยเพราะฉะนั้นแล้วคําพูดคําจามันเนี่ยชื่อถือไม่ได้มันพร้อมที่จะขโมยได้ทุกเมื่อถ้ามันเสียการพานันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยห้ามไปคบเด็ดขาดถ้าข้ารู้เนี่ยเองจะต้องถูกตีครับ พราะรสชาติการหวดไม่เรียวของพ่อแม้ครั้งเดียวก็เจ็บปวดเหมือนโดนตีสักร้อยครั้งนี่จึงเป็นเหตุผลที่ผมกลัวการถูกพ่อตีมากกว่าเหตุผลอื่นข้อห้ามเรื่องการครบเพื่อนแม้จะอยู่ในโรงเรียนที่พ่อมองไม่เห็นผมก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดแล้วก็เป็นจริงอย่างที่พ่อว่า เล่งมือข้างน้ะสูดน้อยรีบจัดขนมเนี่ยให้เป็นระเบียบให้ดูหน้ารับประทานแล้วก็อย่าลืมเนี่ยเช็ดขอบถาดเนี่ยให้มันสะอาดด้วยนะอย่าให้มีเศษขนมติดอยู่เดี๋ยวมันดูไม่ดีแล้วคนเขาไม่มาซื้อ ผมถามจริงๆเถอะทำไมพ่อไม่มาช่วยแม่ขายของพ่อจะได้มีอัดใช้แล้วทำไมแม่ไม่ไปช่วยพ่อทำสวนเราจะได้มีอัดก้อนใหญ่มาใช้กันในบ้านไงครับ<ช> <c oughs> นี่น้องอยากจะให้แม่ช่วยพ่อหรือว่าจะให้พ่อไปช่วยแม่แม่น่ะนะไม่ไปช่วยใครทั้งนั้นแหละแม่เนะี่ยเลือดชาวจีนชอบค้าขายไม่ไปใช้แรงงานในสวนในไร่หรอกนะอย่างนั้นนะแม่ไม่เอา <c oughs> สู้ขายของไม่ได้เนี่ยขายปุ๊บได้เงินปับ๊บมีเงินใช้เลยพ่อเราอะ่ะเขาเลือดทหารเก่าชอบใช้แรงงานชอบใช้กำลังเขาก็ไม่มาตะโกนขายของอยู่แม่หรอกเอา้าเล็กมือเข้าแล้วก็รีบไปช่วยพ่อในสวนแล้วก็อย่าไปทะเลไลายที่ไหนนะเดี๋ยวถูกพ่อเขาตีเอานี่น้องอะ่ะจำได้แน่นะเพราะพ่อเขาสั่งห้ามไว้เมื่อวานน่ะครับ ผมไม่ทำหรอกแต่ผมสงสัยที่พ่อบอกว่าพ่อของไอเปียกไอสักไอจ่อยเป็นคนไม่ดีแล้วลูกจะไม่ดีตามได้ยังไงล่ะครับไอ้ไอเปียกไอจ่อยไอจ่อยเรื่องนี้ไม่ต้องเล่าพวกมึงกล้ามากนะที่ให้รูกมึงมาขโมยของในบ่อนกูอ่ะเดี๋ยวมึงรู้จับมันมาให้ได้ มองอไรมันไอเปียกไอสักไอจ่อยเพื่อนน้องหนีออดพ่อ,อเป็นยังไงก็สอนลูกอย่างนั้นคราวนี้ยเข้าใจที่พ่อเขาสอนเขาบอกหลือยังละ่ะเอาไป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 ช่วยพ่อในสวนได้แล้วครับแม่ผมขอเอาไปกินหนึ่งขอนะครับอขอบคุณครับ การมีกัลยะาณมิตรเหมือนรุ่งอรุณของชีวิตดังพุทธภาษิตที่ว่าภิกษุทั้งหลายเมื่อดวงอาทิตย์อุทัยอยู่ย่อมมีแสงอรุณขึ้นมาก่อนเป็นบุพนิมิตฉันใดความมีกัลยะาณมิตรก็เป็นตัวนำเป็นบุพนิมิตแห่งการเกิดขึ้นของอารยะอัสดางคิกมักแก่พิกษุฉันนั้นในการอยู่ร่วมสังคมนี้การรู้จักเลือกคนที่เกี่ยวข้องคบหาเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะฉะนั้นจึงต้องรู้ให้รู้จักแยกได้ว่าคนอย่างไรเป็นมิตรแท้คนอย่างไรเป็นมิตรเ,เทียมแล้วก็คบแต่มิตรแท้ความเจริญรุ่งเรืองก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราทุกคน ประสบการณ์มากมายเรื่องของคุ้งควาคงน้ำตำนานป่าและหมู่ต้นไม้เรื่องของมแมลงทองฟ้าทุ่งหญ้ากว้างใหญ่เพื่อพาชีวิตปลอดภัยสดใสเยิงนักสู้ สบการณ์มากมายเรื่องของคุ้งควาของน้ำํำนานป่าและหมู่ต้นไม้เรื่องของมแมลงทองฟ้าทุ่งยาก้างใหญ่เพื่อพาชีวิตปลอดภัยสดใสเยี่ยงนักสู้ i